สวัสดีครับ ผมเอกนะครับ จากเพจร้านสตางค์สยามนะครับ วันนี้มาทำคลิปนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าทางเพจนะครับ สอบถามกันมาเยอะนะครับ ว่าเหรียญแบงค์ที่ทางร้านประกาศรับซื้อเนี่ยรับซื้อจริงหรือเปล่านะครับ บอกเลยนะครับว่ารับซื้อจริงแน่นอนนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ทางร้านประกาศรับซื้อ แล้วก็มีลูกค้าส่งมาขายนะครับ เป็นเหรียญ 5 บาทปีพศ 2546 นะครับ แต่เหรียญนี้เป็นสภาพผ่านการใช้นะครับ แบบนี้นะครับทางร้านรับซื้อในราคาเหรียญละ 400 บาทนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ ดูแค่ปีพศเท่านั้นนะครับผม ถ้าเป็นปีพศ 2546 แบบนี้นะครับ ลูกค้าเจอแล้วนะครับ สามารถส่งมาขายกับทางร้านได้นะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ รับซื้อไม่จำกัดจำนวนนะครับ แล้วก็ทางร้านนะครับยังรับซื้อนะครับ เหรียญเก่าธนบัตรเก่านะครับ เหรียญทองคำพระทองคำนะครับ พระเครื่องพระบูชาเงินพดด้วงเงินตราโบราณนะครับ รวมถึงพวกเครื่องเบญจรงค์เครื่องลายครามนะครับ ธนบัตรจีนโบราณนะครับ กาน้ำชาปั้นชานะครับเหล้านอกและก็กระเพาะปลานะครับ ของเก่าของสะสมลูกค้านะครับ ถ้าไม่รู้ว่าชิ้นไหนมีราคานะครับ ลูกค้าสามารถส่งรูปประเมินราคาได้ฟรีนะครับ ทางข้อความเพจนะครับ หรือว่าทางไลน์นะครับ ทางร้านยินดีรับซื้อให้ราคาดีที่สุดนะครับ โทรมาปรึกษาได้นะครับที่เบอร์ 0841109504 นะครับ รับซื้อนอกสถานที่นะครับ ผมที่ลูกค้าสะดวกนะครับ หรือว่ารับซื้อถึงบ้านลูกค้านะครับ ด้วยเงินสดนะครับ ลูกค้ามีของสะสมนะครับ เลิกเก็บเลิกสะสมแล้วนะครับ ไม่มีคนดูแลต่อนะครับ เปลี่ยนของสะสมเป็นเงินสดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านนะครับ ทักมาขายได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ทางร้านยินดีรับซื้อนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ